นี่กูต้องเสียเงินให้มึงอีกนานแค่ไหนเนี่ย
ก็คงจนกว่าวันที่มึงพร้อมจะเสียเกลไปอะ เพราะถ้ากูบอกความลับของมึงให้เกลรู้เมื่อไหร่ เกลทิ้งมึงแน่ อย่าลืมสิว่าที่เกลยอมคบกับมึงก็เพราะโปรไฟล์มึงดีแค่นั้นแหละ ลองมันได้รู้สิว่า สุดท้ายแล้วลูกผู้ดีอย่างมึง ก็ทำอะไรไม่สำเร็จจนต้องมาขายยา มันไม่เอามึงต่อหรอก มึงอย่างงกนักเลยทอยกิจการของมึงกับเปเปอร์ก็ไปได้ดีไม่ใช่หรอ อย่าลืมดิว่าคนที่แนะนำให้เปเปอร์กับมึงรู้จักกันก็คือกู ถือว่า ตอบแทนกูก็แล้วกัน
มึงจะเอากูจนหมดตัวเลยไหมล่ะ
มึงก็ลองคิดดูนะว่า ระหว่างเสียเงินให้กู กับเสียเกลไป มึงเสียดายอะไรมากกว่ากันอะ เกลมีค่ามากแค่ไหนหรอ สำหรับชีวิตมึงอะ เกล ฉันไม่รู้ว่าจะได้อยู่ถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันมีของอยากจะคืนให้แกนะ มันก็คือความลับของแกนั่นแหละ อยู่ในลิ้นชักโต๊ะในห้องนอน กุญแจวางอยู่บนโต๊ะนั่นแหละ อ๋อ มีของทอยด้วยนะ แกจะเปิดดูด้วยก็ได้ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับชีวิตแก
Secret Night คืนแห่งความลับของเราที่ฉันเก็บไว้ ฝังมันไว้ข้างใน หัวใจ Secret Night คืนแห่งความลับที่มีแค่ฉันและเธอ เข้าใจ จะไม่ยอมให้ใครได้รู้